สนับสนุนโดย อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี สายการบิน T-Way is your สิงห์ Corporation สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หาเรื่องเที่ยวในวันนี้นะครับเป็นตอนพิเศษที่ผมจะพาผู้โชคดีจากกิจกรรม Let's Go Korea และก็ผู้สนับสนุนรายการของเรานะฮะบินลัดฟ้าสู่ประเทศเกาหลีครับด้วยสายการบิน T-Way ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากคุณเชเมียงบุญนะครับผู้จัดการสายการบิน T-Way ประจำประเทศไทยครับให้เกียรติมาส่งพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับท่านได้เลยครับ
안녕하십니까. 저는 티웨이 항공 어, 방콕 지점장 최병문이라고 합니다. 반갑습니다. 티웨이 항공을 위해서 어, 항상 애용해 주시는 손님 여러분께 이 자리를 빌어서 감사를 드립니다. 어, 티웨이 항공은 어, 한국 최고의 저가 항공사로서 손님들을 항상 최소의 비용으로 최대한의 서비스를 제공할 수 있도록 더욱 노력하는 방, 항공사가 되도록, 노력할 예정입니다. 아울러 어, 이 텔레비전 방송을 위해서 협조해 주시고 도와주신 Trip Finder에 대단히 감사드립니다. 감사합니다.
เผลอแป๊บเดียวนะครับก็ได้เวลาขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ครับเราเดินทางด้วยสายการบิน ที เว ครับซึ่งสัมผัสได้ถึงความเป็นกันเองของพนักงานต้อนรับครับแล้วก็ที่นั่งเนี่ยสะดวกสบายมากๆครับ เราจะเดินทางจากสุวรรณภูมิประเทศไทยครับไปที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีนะฮะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากเครื่องบินนะฮะนั่งสบายมากๆครับเผลอแป๊บเดียวก็ถึงเกาหลีแล้วครับคุณผู้ชมครับ และที่แรกที่เราไปนะฮะเราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองโกยางครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะไปชมสถานที่หนึ่งที่ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือ One Mount Snow Park นั่นเองครับซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นสวนสนุกนะฮะแห่งใหม่ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวครับ ที่สวนสนุก One Mount แห่งนี้นะครับก็มีกิจกรรมหลากหลายคุณได้ร่วมสนุกกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสเก็ตน้ำแข็งครับคุณผู้ชมครับ รวมถึงจักรยานปั่นบนน้ำแข็งแบบนี้ด้วยนะฮะ จะปั่นทางตรงทางข้างมีหมดครับคุณผู้ชม และไฮไลท์ที่นี่ก็คือสุนัขลากเลื่อนครับน่าเล่นมากๆเลยฮะ เอาเป็นว่าเราไปชมบรรยากาศของผู้ร่วมทริปของเรานะฮะว่าจะสนุกสนานขนาดไหนครับ นี่เป็นเพียงบรรยากาศเรียกน้ำย่อยเท่านั้นครับกับกิจกรรม Let's Go Korea ฮะช่วงหน้ายังมีอีกหลายที่ให้น่าสนใจเลยทีเดียวติดตามได้สักครู่เดียวฮะ สนับสนุนโดยนิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสาร barefoot กลับเข้าสู่หาเรื่องเที่ยว Special ครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กันที่ประเทศเกาหลีครับผมพาคุณผู้ชมมาที่เมืองยงอินครับซึ่งที่นี่นะฮะก็จะเป็นสถานที่ถ่ายละครครับของ เอ็ม บี ซี ครับเขาเรียกว่า เอ็ม บี ซี Dramia ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการจำลองนะฮะบ้านเมืองในยุคโบราณนะครับตั้งแต่ยุคสามก๊กเกาหลีครับรวมถึงยุคของอาณาจักรโชซอนด้วยนะฮะและที่นี่นะครับเขาสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้า ครับแล้วก็เปิดให้เข้าชมครั้งแรกในในปี สองพันสิบเอ็ด ครับพื้นที่เนี่ยกว่า สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ ซีรีส์ดังๆนะฮะที่ถ่ายทำที่สตูดิโอแห่งนี้นะครับก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นแดจังกึมจอมนางแห่งวังหลวงครับธงอีราชินีซอนต็อกและอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับที่เป็นละครแนวพีเรียดนะฮะซึ่งที่นี่นะฮะถ้าคุณได้มาเนี่ยก็จะเหมือนจำลองนะฮะบรรยากาศในอดีตมาได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับ จากเมืองยงอินครับเราเดินทางกันต่อมาที่เมืองซูวอนครับเราจะพาคุณมาชมมรดกโลกครับนั่นก็คือป้อมฮวาซองนั่นเองครับป้อมนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในช่วงปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ถึงหนึ่งเจ็ดเก้าหกนะครับโดยพระเจ้าจองโจครับกษัตริย์หมายเลขยี่สิบสองของราชวงศ์โชซอนครับ ซึ่งที่นี่เองนะฮะได้รับการขนานนามให้เป็นมรดกโลกนะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับความยาวของป้อมปราการแห่งนี้นะครับยาวถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ และถ้าคุณมาในวันอาทิตย์นะครับในช่วงของเดือนมีนาคมจนถึงพฤศจิกายนครับก็จะมีโชว์การใช้อาวุธนะฮะโดยนักแสดงด้วยนะครับส่วนช่วงนี้เนี่ยเรามาค่ำไปหน่อยครับก็ได้เห็นแต่คนเล่นว่าวฮะ และก็วิวที่สวยงามยามค่ำคืนครับของเมืองซูวอนนะฮะ วันรุ่งขึ้นครับเราเดินทางเข้าสู่กรุงโซลครับเมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้ครับ เราจะพาคุณมาชมนะฮะดอกไม้ครับที่สวยงามในโอลิมปิกพาร์คครับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกพรำๆแบบนี้นะฮะ ถ้าใครได้มากับแฟนนี่รับรองว่าโรแมนติกใช้ได้เลยทีเดียวครับ สวยงามเลยทีเดียวครับที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบครับดอกทิวลิป แล้วก็ดอกไม้สวยงามอีกหลายชนิดมากมายเลยทีเดียวนะฮะถ้ามีโอกาสได้มาในช่วงของเดือนพฤษภาคมจนถึงมิถุนายนนะฮะก็จะได้เห็นดอกไม้ที่สวยงามแบบที่พวกเราเห็นกันแบบนี้ฮะ ดื่มด่ำกับความสวยงามของดอกไม้ของโอลิมปิกพาร์คแห่งนี้แล้วนะครับคราวนี้ผมจะพาคุณนะฮะไปเข้าวัดเข้าวาครับไปดูความงามทางจิตใจกันบ้างนะฮะที่นี่เลยครับวัดพงอึนซาครับวัดนิกายพุทธมหายานครับที่ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจและก็ตึกสูงในฝั่งคังนำครับ วัดนี้นะครับสร้างขึ้นในปีเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ครับในสมัยของอาณาจักรชิลล่าครับ และก่อนเข้าวัดนะครับที่นี่เขาจะมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะให้เราเนี่ยได้ดื่มล้างหน้าหรือว่าเอาไปบูชาก็ได้นะครับดูครับผู้ร่วมทริปของเรานะฮะแม้แต่เจ้าตัวน้อยคนนี้นะฮะก็ชอบแล้วก็ถูกใจมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่คุณสามารถทำได้ที่วัดพงอึนซาแห่งนี้นะครับคือการมาอยู่วัดหรือว่า Temple Stay นั่นเองครับใช้เวลาอยู่วัดเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันครับโดยกิจวัตรประจำวันนะครับของการมาอยู่วัดหรือว่า Temple Stay นี้นะครับคือการตื่นตีสี่ครับทำวัดเช้าทำสมาธินะครับแล้วก็มีการยิงธนูนะฮะเพื่อความสงบของจิตใจด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะฮะที่ได้รับความนิยมครับของชาวเกาหลีแล้วก็ชาวต่างชาติเลยทีเดียวกับ Temple Stay นั่นเองครับ และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของวัดพงอึนซาแห่งนี้นะครับก็คือพระพุทธรูปหินอ่อนขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับที่ชาวเกาหลีเนี่ยนิยมเข้ามาขอพรนะครับ ขอบอกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับคุณผู้ชมครับผมเคยของหายที่เกาหลีฮะแล้วก็มาขอพรที่นี่ให้ได้คืนครับแล้วก็ได้คืนจริงๆด้วยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนการไหว้แล้วก็การกราบที่นี่ครับเขาเรียกว่าการกราบแบบอัสดางคประดิษฐ์นะครับ การกราบโดยใช้มือสองเข่าสองเท้าสองลำตัวแล้วก็หน้าผากลงติดพื้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นการกราบอีกหนึ่งแบบนะฮะที่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะฮะแล้วก็ได้ทำที่นี่ครับ วัดพงอึนซาแห่งนี้ครับถือว่าเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะครับท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวง และก็ดีใจครับที่ได้มาฮะ อีกหนึ่งสถานีนะครับที่ผมต้องแวะมาทุกครั้งที่ได้มากรุงโซลครับก็คือถนนแห่งนี้ครับถนนนี้เรียกว่ากาโรสุกิวหรือว่าถนนสายแปะกวยนะครับซึ่งแต่ละฤดูนะฮะถ้าคุณมาเดินที่นี่บรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปครับ ที่กาโรสุกิวแห่งนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยมากมายครับที่เต็มไปด้วยร้านค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าแบรนด์เนมเกาหลีแบรนด์เนมนอกมีหมดนะฮะรวมถึงของกินแล้วก็ร้านกาแฟน่ารักน่ารักด้วยนะครับ ใครที่แวะมากรุงโซลนะฮะผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับวิธีการมาง่ายมากๆครับก็นั่งรถไฟมาลงสถานีซินซานะครับเดินมาอีกหน่อยก็ถึงแล้วครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับแล้วก็เป็นที่ถูกใจของผู้ร่วมทริปของเรานะฮะก็คือ Line Friends Cafe and Store ครับคุณผู้ชมครับที่จะได้เห็นนะของที่ระลึกที่มาจากโปรแกรม ไลน์ ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าโคนี่นะครับเจ้าบราวน์นะฮะเจ้าแซลลี่นะครับที่เป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนนะครับถ้าใครที่มาที่กาโลซูกิวก็ไม่ควรพลาดที่แห่งนี้ครับ ปิดท้ายเบรกนี้นะครับด้วยสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกหนึ่งแห่งครับนั่นก็คือพระราชวังชางด็อกกุงนะฮะที่นี่นะครับถือว่าเป็นพระราชวังแห่งที่สองครับของกษัตริย์ราชวงศ์โชซอนนะฮะต่อจากพระราชวังเคียงบ็อกกุงครับซึ่งสร้างขึ้นนะครับในปีคศหนึ่งสี่ศูนย์ห้าครับและปัจจุบันเนี่ยเป็นพระราชวังที่มีความสมบูรณ์ที่สุดนะฮะในประเทศเกาหลีเลยก็ว่าได้ครับและได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกนะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะฮะ ความสวยงามนี่อลังการเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้แล้วนะครับถ้าใครมาชมพระราชวังชางด็อกกุงแห่งนี้นะฮะเขายังมีสวนแห่งความลับหรือว่า Secret Garden ครับ อันนี้ต้องจ่ายตังค์แยกเพิ่มอีก ห้าพัน วอนนะคุณผู้ชมนะถ้าอยากไปชมนะฮะแต่เนื่องจากเรามีเวลาน้อยครับก็เลยชมได้แค่พระราชวังชางด็อกกุงเท่านั้นนะฮะความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ หาเรื่องเที่ยว Selfie Contest นะครับเพียงคุณถ่ายรูปเซลฟี่ตัวคุณหรือแก๊งเพื่อนขณะชมรายการนะครับโพสต์มาที่ Facebook Fanpage Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมากดไลค์และก็แชร์ให้มากที่สุดครับรูปไหนโดนใจทีมงานแล้วก็มียอดกดไลค์สูงที่สุดครับรับไปเลยครับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่จากการบินไทยจำนวนหนึ่งรางวัลครับหมดเขตร่วมสนุกเจ็ดกันยายนนี้ครับแล้วมาเซลฟี่กันเยอะๆนะครับ อทิตา Creation รับออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัลทุกชนิด ดาวน์โหลดคู่มือนำเที่ยวทั่วโลกผ่านแอปพลิเคชัน Travelbook สำนักพิมพ์อทิตา ศูนย์รวมข้อมูลท่องเที่ยวต่างประเทศชั้นนำของเมืองไทย วันที่สามของการเดินทางครับผมพาชาวคณะของเรานะฮะขึ้นเขาหน่อยครับคุณผู้ชมครับอาจต้องใช้พละกำลังและความฟิตนิดนึงครับผมจะพามาที่สวนสาธารณะที่หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามและอยู่ใจกลางกรุงโซลเลยทีเดียวนะครับสวนแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าฮานึนคงวอนครับคำว่าฮานึนนะครับมาจากคำว่าฟ้านะครับแล้วก็คงวอนเนี่ยแปลว่าสวนนะครับ ถ้าแปลง่ายๆเป็นภาษาไทยจริงๆแล้วก็สวนเทียมฟ้านั่นเองนะฮะ บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณของ World Cup Stadium นะครับสถานที่จัด ฟุตบอลโลกในปี สองพันสอง ด้วยนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีสวนสาธารณะถึง ห้า แห่งด้วยกันครับคุณผู้ชมครับพอขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะฮะคุณต้องเดินไปอีกประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับก็จะเจอกับสวนฮานึนคงวอนครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าใจกลางกรุงโซลนะฮะเมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้นะฮะจะมีสถานที่แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมาที่นี่นะครับผมนึกถึงสถานที่หนึ่งที่ผมได้ไปที่เกาะเจจูนะครับนั่นก็คือซองกึมบุรีนะครับลักษณะคล้ายๆกันเลยทีเดียวครับจุดเด่นของเขาก็คือท้องฟ้าที่สวยงามครับแล้วก็ทุ่งหญ้า กว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาครับยิ่งถ้ามาในหน้าของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะฮะจะเห็นทุ่งหญ้าเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนี้ไปหมดเลยทีเดียวครับแต่เรามาในหน้าร้อนนะฮะก็จะได้เห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีสวยงามไม่แพ้กันครับ ซึ่งผู้ร่วมทริปของเรานะฮะก็ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานครับแล้วก็สามารถอัปโหลดอวดเพื่อนๆได้ทันทีครับผ่าน Global Wi-Fi ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับและตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วฮะที่เราจะไปฟังความรู้สึกครับของผู้ร่วมทริปของเรานะฮะว่าเขาสนุกกันขนาดไหนครับ
อันนี้ได้มาเที่ยวทริปนะครับกับทาง Trip Finder โดยการเป็นผู้โชคดีจากการซื้อประกันของ เอ็ม เอส ไอ จี นะครับ จากการที่ไปเที่ยวยุโรปมานะเมื่อเดือนเมษาที่แล้วนะครับ ก็ทริปนี้สนุกดีครับ มีเพื่อนร่วมทริปเยอะ มีน้องๆน่ารัก มีตัวกวนอยู่ด้วย สนุกดีครับ
ก็สนุกดีครับทริปนี้ก็พามาเที่ยวในที่ที่เราไม่ไม่ไม่เคยเห็นเนาะเป็นมุมอีกมุมมองหนึ่งของเกาหลี สนุกดีครับได้ได้เปิดโลกมุมมอง กว้างๆใหม่นะครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ จี แล้วก็ทาง Trip Finder นะครับที่จัดทริปสนุกๆอย่างนี้ให้อีก ขอให้มีทริปอย่างนี้เรื่อยๆอีกนะครับ ขอทริปไกลๆ อย่างตุรกียุโรปหรือว่าอเมริกานะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับพวกเราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้โชคดีนะครับที่อัดคลิปมาร่วมสนุกกับรายการ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับกับกิจกรรม Let's Go Korea นะครับสำหรับทริปนี้สำหรับผมนะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็อบอุ่นกับทีมงานนะครับมีความสุขมากๆเช่นกันครับ
ก็ทริปนี้รู้สึกนะคะครบมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะอาหารการกินแล้วก็จะมีการไปเดินเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่ทัวร์ปกติอาจจะไม่เคยพาไปแล้วก็เราไม่เคยไปมาก่อนนะคะรวมๆรู้สึกประทับใจมากแล้วก็อยากกลับมาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีอีกค่ะ
สำหรับผมก็ดีใจครับ ได้ดูในรายการครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าพิธีกรพาไปดูที่นี่ แล้วได้มาจริงกับพิธีกรที่ที่เราดูในโทรทัศน์เหลือเชื่อมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะถ้าคุณมากรุงโซลครับคือที่นี่เลยครับ เอนโซทาวเวอร์ครับ หรือว่าหอคอยนัมซานนั่นเองครับหอคอยแห่งนี้นะครับมีความสูง สองร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด เมตรนะครับแล้วก็สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า แล้วล่ะที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเกาหลีนะครับโดยเฉพาะคู่รักเนี่ยเขาจะชอบมาปิกนิกกันที่นี่นะฮะแล้วก็ชาวต่างชาติก็นิยมมาเที่ยวที่นี่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็กิมมิคของเขาก็คือการคล้องกุญแจคู่รักนั่นเองครับซึ่งเป็นผู้นำแฟชั่นโลกเลยทีเดียวนะฮะปัจจุบันนี้ก็จะมีเห็นหลายแห่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นที่ปารีสหรือว่าลอนดอนนะครับ บรรยากาศของที่นี่นะครับในกลางวันและก็กลางคืนเนี่ยก็จะแตกต่างกันคุณผู้ชมครับถ้ามากับคู่รักเนี่ยแนะนำให้มากลางคืนครับเพราะว่ามีร้านดินเนอร์กันแบบโรแมนติกเลยทีเดียวนะครับที่หอคอยนัมซานแห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผู้ร่วมคณะของเราเนี่ยก็สนุกสนานกับการถ่ายรูปมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ดีใจครับที่มีความสุขกับสถานที่แห่งนี้ครับหอคอยนัมซานหรือว่า เอนโซทาวเวอร์ครับ ปิดท้ายกิจกรรม Let's Go Korea หาเรื่องเที่ยวนะครับด้วยการพาผู้โชคดีและก็ผู้สนับสนุนรายการของเรานะฮะมาล่องเรือชมความสวยงามของทัศนียภาพแม่น้ำฮานกันแบบชิลๆนะฮะเป็นการส่งท้ายความทรงจำดีๆครับที่เกิดขึ้นตลอด ห้า วัน สาม คืนที่เกาหลีของพวกเรานะฮะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นอีกแน่นอนครับคุณผู้ชมก็ต้องติดตามข่าวสารของรายการเราอย่างใกล้ชิดครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นผู้โชคดีจาก เอ็ม เอส ไอ จี นะคะ
อ๋อป้าก็นึกว่าป้ามันไม่ใช่วัยรุ่นมาเนอะคงไม่สนุกที่ไหนได้ก็สนุกเหมือนกัน
ก็ทุกคนเป็นกันเองมากค่ะ มาไม่กี่วันก็สนิทกันหมดเลย ขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ จี มาก ๆ นะคะ
ค่ะ เอ็ม เอส ไอ จี ประกันภัยกับรายการ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะคะ ได้จัดแคมเปญ Let's Go Korea ขึ้นมา เพื่อที่จะตอบแทนท่านผู้ชม และลูกค้าของ เอ็ม เอส ไอ จี ประกันภัยทุกท่าน ให้ได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีแบบรู้ลึกรู้จริงไม่เหมือนใครค่ะ นอกจากนี้ทาง เอ็ม เอส ไอ จี ประกันภัยเนี่ยได้มอบประกันภัยการเดินทาง เอ็ม เอส ไอ จี Travel Easy เพื่อคุ้มครองกับผู้เดินทางทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วย และยังครอบคลุมไปถึงเรื่องกระเป๋าเดินทางหายและ flight delay ด้วยนะคะ เอ็ม เอส ไอ จี หวังว่าผู้เดินทางทุกคนจะได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบไม่เหมือนใครและ Exclusive กับคุณแนทอิทธิพงศ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
หาเรื่องเที่ยว Selfie Contest นะครับ เพียงคุณถ่ายรูปเซลฟี่ตัวคุณหรือแก๊งเพื่อน ขณะชมรายการนะครับ โพสต์มาที่ Facebook Fanpage Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนมากดไลค์แล้วก็แชร์ให้มากที่สุดครับ รูปไหนโดนใจทีมงานแล้วก็มียอดกดไลค์สูงที่สุดครับ รับไปเลยครับ ตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่จากการบินไทยจำนวน หนึ่ง รางวัลครับ หมดเขตร่วมสนุก เจ็ด กันยายนนี้ครับ แล้วมาเซลฟี่กันเยอะๆนะครับ